เมื่อกี้เราทาน ก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเคียมนาหางวัวนะคะ เป็นหางวัวตุ๋น เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปร้านคาเฟ่กันนะคะ อยู่อำเภอบ้านฝางเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางคาเฟ่ที่เราจะไปก็คือเป็นชื่อร้านว่าณช่วงเวลา cafe and farm นะคะ ก็คือเขามี farm น้องน้องแพะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องแพะกัน เดี๋ยวจะให้ดูทางก่อนนะคะ ไกลเข้ามาลึกมากนะคะ ก็เมื่อกี้จากร้านก๋วยเตี๋ยวเข้ามาเนี่ยเป็นสิบกว่าโลเลยนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านแก่นเฒ่าอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะคะ ทางที่เราจะไปนะคะ อีกโลกว่าๆเราก็จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ร้านคาเฟ่แอนด์ farm นี้นะคะโหอยู่ลึกมากแล้วจะมีคนมาเที่ยวเยอะหรือเปล่านะคะ
ในที่สุดนะคะเราก็มาถึงร้านคาเฟ่แล้วนะคะ ร้านนี้นะคะก็ชื่อว่าณช่วงเวลา cafe and farm นะคะ อยู่บ้านแก่นเทานะคะอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะคะ พอเราจอดรถแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนเยอะเราก็เลยจอดด้านข้างนะคะ ด้านหน้าก่อนที่เราจะเดินเข้ามานะคะ ที่เป็นบรรยากาศนะคะเขาก็จะมีซุ้มนะคะ ให้นั่งอยู่ทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็มีซุ้มเล็กๆนะคะ กระจัดกระจายเหมือนกับช่วงที่เขาให้เราอ่านั่งแคมปิ้งนะคะ คือ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยคนลูกค้านะก็เลยเยอะนะคะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มที่เขาทำเครื่องดื่มนะคะ ส่วนตรงนั้นนะคะก็จะเป็นโซนที่เขาเปิดให้นั่งด้วยนะคะ ที่นี่นะคะก็อันนี้เป็น เค้กนะคะ เราก็พาไปดูเค้กนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นเค้กมาทานหนึ่งชิ้นกับเครื่องดื่มนะคะ พอดีเราทานก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ เป็นมื้อกลางวันนะคะ ที่นี่ก็มีทั้ง อาหารนะคะ เป็นอาหารจานเดียวหรือเป็นเมนูอาหารอาหารของทานเล่นนะคะ หรือเมนูกาแฟก็มีนะคะ ร้านก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ จนถึงสองทุ่มเลยนะคะ วันนี้เรามา ช่วงเที่ยงพอดีเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเยอะ เค้กที่เราสั่งมาทานเค้กชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นสตรอเบอรี่ shortcake นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ส่วนเมนูนี้นะคะ เป็นมัทฉะลาเต้เย็นนะคะ แปดสิบห้า บาทนะคะ แล้วเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ เมนูแก้วนี้ก็ แปดสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารนะคะ ก็คือเป็นยอดกฐินนะคะ เขาก็มีจำหน่ายตรงเคาน์เตอร์ตรงอของน้องตรงเคาน์เตอร์นะคะ คิดเงินนะคะ ก็คือกำละ ยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นน้องมินิแคะนะคะ ก็คือเป็นแพะมินิ ปิกกี้ปิกมี่นะคะ เป็นแพะนะคะ ตัวเล็กๆ แล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยนะคะ มีอยู่สามตัวเล็กๆนะคะเขาก็ผูกน่ารักเชียวนะคะ ก็เราให้ไปสองรอบนะคะ เพราะว่าเราอยากจะเก็บภาพกับน้องแพะนะคะ แล้วเราเขาก็ให้อุ้มด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ชื่อว่าณช่วงเวลา Cafe and Farm นะคะ อยู่ที่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะคะ ใครผ่านมาก็แวะเข้าไปถ่ายรูปกับน้องแพะได้นะคะ น้องน่ารักนะคะ เขาจะให้ออกมาสองช่วงเวลานะคะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง แล้วก็ สิบสามโมง อ่ะ บ่ายสามครึ่งนะคะ ก็ออกมาสองช่วงเวลาด้วยกันนะคะ